เข้ากับนี่นะ
แม่กินเนี่ยตำมะเขือสปะ
เออ
เราจะไปมาได้นะ
ผูกไปล่ะไปขึ้นไปเชียงใหม่ก่อน เก็บเก็บแล้วก็มารวมกันแบบนี้เนาะ แล้วก็บ่มก็มันกี่คืนก็นี่
อมสีคืน
สี่คืนพุ่น
เออสีคืนแล้วมาหั่น
มาล่ออีหมู่บ้านหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ทุ่งนาก็ยังมีงัวมีควายอยู่มีแต่งัวครับ มาชมบรรยากาศวิถีทางเหนือครับหมู่บ้านทางเหนือ มาเบิ่งวิถีชีวิต สภาพแวดล้อมภูมิประเทศทางเหนือเป็นจังได ทุ่งนาก็คือทางอีสานแต่บ่คือทางอีสานคือมีภูเขาครับ ต้นไม้สังเกตพี่น้องต้นต้นไม้ทางภาคเหนือกลางทุ่งนาบ่มี แต่ทางอีสานเนาะทางบุญทะเล ทางในจังหวัดอุบลนี่ต้นไม้ก็สิหลายครับ สมัยแต่ก่อนเขาเจ้าน่าสิพากัน เอิ้นว่าหยังอ่ะ พากันเอามาเฮ็ดเรือนเฮ็ดศาลบนโรงเรียนครับโรงเรียนสมัยบาวโจเฮียน โรงเรียนประถม เข้าไปเบิ่งข้างในจักหน่อยว่าเป็นจั่งใดโรงเรียนบ้านม่วง อันนี้ก็ ตะแกรง โปอันตายาสูบครับ สมัยก่อนแถวนี้นี่บ่มีบ้านมีเรือนเด้เดี๋ยวนี้เขาเจ้าพากันขยาย บ้านขยาย ทางเข้ามาเรื่อยๆ มันก็บ่บ่น่ากลัวคือสมัยแต่ก่อนครับ สมัยแต่ก่อนหม้องนี้เป็น หม้องทิ้งขยะหม้องที่ศาลเจ้าที่อยู่นี่ ทุ่งนานี่ก็เป็นแต่ป่าครับเป็นแต่ป่าเลย จนบ่าวโจบ่กล้า บ่กล้าลงไปน่ะยามเลิกเรียนหมู่เขาไปนำทางบ่าวโจกับหมู่ก็สิลัดลงห้วยเด้อพี่น้องมันจะมีห้วย แล้วต้นไม้มันจะคุ้มละตุคุ้มเต็มเบิด จนนั้น เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ จนบ่มีอัน มองเห็นเห็นทางเห็นห้องห้วยนะพี่น้อง ไปเบิ่งทางนี้ก่อน อันนี้กองขยะนิดหน่อยนะสิเฮ็ดไว้ เป็นทุ่งนาครับนี่แหละเป็นห้วย ทางลงไปทางเหนือบาโจก็ลัดนี่ลอดกลางทุ่งนาไปหอดวัดพุ่นพี่น้อง <laughs> แต่เด็กหน่อยก็ดื้อเติบไปได้บาโจก็ได้ สภาพโดยรวมของโรงเรียนก็เป็นแบบนี้แหละครับบาโจก็เรียนอยู่นี่แหละ โรงเรียนประถม ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงสมัยแต่ก่อนก็มีต้นไม้เต็มนี่ เดี๋ยวนี้ ต้นไม้ก็พากันตัดเอาเบิด จนไม่มีห่มมีหูแล้วแถวนี้ หมามาละ อันนี้ก็เป็นแปลงเกษตร บาโจก็มามาปลูกผักกับคุณครูปลูกกับหมู่เพื่อนแถวนี้ล่ะ แต่ก่อน ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังอยู่ สมัยรุ่นแม่บาวโจแล้วพี่น้อง เดินทางกันต่อครับไปตามหมู่บ้าน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง บ้านก็จะเป็นบ้านใหม่หลายแบบนี้ ไปนะไหมคะ หูจักกันเบิด <laughs> มาเบิ่งการ เฮ็ดยาสูบอีหลอบครับใน อี พี นี้ มาอีหมู่บ้านนึงครับวิธีการทำยาสูบ นี่แหละครับเขาเจ้าก็ซอยซอยซอยมื้อเช้านี่แล้วมาตากไว้เป็นนี่ ซอยแล้วก็มาตากตากตากไว้ เพิ่นน่ะนี่ไปเบิ่งเพิ่นข้างในก่อนนะ เพิ่นตากยา ตากยาสูบกัน นี่ครับ บริเวณโดยรวมหมู่บ้าน ก็พอบันนั้นตากยาก่อนนะหมาครบก่อนนี่
โจ๊ก
ครับ
มาท้ายเอาแม่ละก็
อ้อ
แม่ควันท้ายเด้อ
<laughs>
แม่ควันนั่นนี่มันไผหน้ากินเด้
เข้ากับนี่นะ
แม่กินเนี่ยตำมาเขียสปะสเปะ
เออ
เอาจะไปมาได้นะ
ผูกไปล่ะไปขึ้นไปเชียงใหม่ก่อน นี่การตากใบยาสูบครับ หั่นซอยเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวพาไปพอเครื่องซอยแข็มน้อยก่อน
เดี๋ยวก่อนคน
เครื่องซอย เครื่องซอยแบบนี้แหละ เวลาไปเก็บใบสูบมาเขาเจ้าก็เอามาบ่มๆให้ใบมันเหลืองพี่น้องมันจะมาตอนมาเป็นใบดิบ ใบดิบบ่มให้มันเหลือง บ่มสีเหลืองปั๊บก็เอามาซอย ซอยเครื่องเนี่ยก็ออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ เป็นเส้นมียางหน่อยจังหน่อย มันสีเหลืองแบบนั้นล่ะ มียางแล้วก็มีคน รับจ้างตาก แต่ต่อได้ครับนี่จ้างตานี่
หกบาท
หกบาท หกบาทสิบกับหกสิบวันได้ก็สิบแต่นี่ครับ
โอ้เปิ้น
ได้อยู่
ห้องเป็นสามสี่สิบ
โอ้สามสี่สิบ โอ้ต้องตื่นเจ้าเนาะ
เออตื่นเช้า
โอ้ยถึงเช้าไปละ
ตื่นเช้า
ตื่นที่สองที่สามมั้งน่ะย่าจะสูบนี่
ก็เอาแบบนี้ครับ
พ่อมาย่าอัน โอ้สองงานเลยครับปีนี้ หมดแหงแล้วโมโห
เออ
บ่ไหวแล้วเท่าละ
เนาะ
เนี่ยการดูลำ
โอ้ก็มีลูกมาให้แม่เสียงล่าเลี้ยงอันมัน
ก็ว่านั่นนะ
เนี่ยการตึงวันตึงวันนั่นน่ะ
เนี่ยการดูลำเนาะ
โอ้ยแม่หันอย่างว่าโอ้ยเสียงล่ากู
ดี ที่ก็ดี
มีหลานมาได้มันก็ได้ยศมานั่นน่ะปล่อยแม่ไปโยจังหายน่ะ
เนาะ เดี๋ยวนี้มาอยู่บ้านเขาอะไรอีก
หลานไม่ละเออแม่มันโยได้สามเดือนนะ
เออ
แม่โยป้นก็เลี้ยงหลานได้สิบเอ็ดปีแม่มา
โอ้อยู่
แต่แม่ไปมาไปมาแต่แต่แต่การยังแม่ก็มาหมด
เออ อยู่เชียงรายไปม่วนกับบ้านแพ้เฮาเนาะ
อืมจะเนี่ย
แต่เนี่ย
มันงอมหับเปลี่ยนแต่แต่ก็บอกงอมมาสิว่า
ง้อมหาตีเคยอยู่เคยกินเนาะ
เออ งอมมาที่นอนหมอนมุ้ง แต่ปุ่นก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะมันจึงบ่เหมือนบ้านเฮา
อืม
อืม อืม
หลังจากคุยกับพี่น้องชาวบ้านครับออกมาเล่ากันต่อพี่น้องช่วงบรรยากาศ บ้านทางเหนือเป็นบ้านใหม่แบบนี้ละ แต่ก่อนถนนหนทางมันแคบกว่านี้ครับพี่น้องแต่ว่า คนขยายลายทางเนาะ มันก็คล้ายๆถนนสีเลนเลยถนนหนใหญ่ขนาดเลย สิพาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นต่อ ทางนี้กับทางลงไปให้ไปสวนเดี๋ยวพาพี่น้องลงไปเบิ่งทางพื้นที่ พื้นที่ลุ่มน้ำพื้นที่ทางการเกษตรพี่น้องชาวบ้านก่อนนะพี่น้อง ทางลงมันจะแคบๆแบบนี้แหละครับ ทางลงหน่อยๆ ทางชันพอสมควรเลย เปิดมีลูกมีเต้าบ่ละ
เออ
เอาหมูมีแต่มาเดียว
เออตัวบ่โลหาตัวละ
<laughs> เนาะ
เพื่อแม่เฉียงล่าย่างการเนี่ยเอาเอาหลานเนี่ยเลี้ยงกัน
ก็นั่นนะเนี่ยการดูล่ำเนาะ
เออเนี่ยการดูล่ำ ล่ำ
<laughs>
เปิดว่าอย่างเฮียนปากนั่น เออ ใช่ชุดยอดนะ ชุดยอด
มาเบิ่งสวนใบยาสูบพี่น้อง ตอนเดือนธันวาบาวโจมาเทืองแถวนี้ปลูกกะหล่ำกะหล่ำดอก ตอนนี้เขาเจ้าเก็บกันเบิดสองสามเดือนเก็บเบิดละ น้ำก็จับเจาะน้ำบ่อบาดาลแบบนี้แหละครับสะดวกสบาย แล้วก็ปลูกข้าวโพดข้าวโพดนี่ต้นมันสิบ่งามนะจังหน่อยต้นน้อยๆเพราะมันแล้งมองไหนก็แล้งเบิดพื้นที่โล่งๆทางเหนือหน้าหนาวนี่จะปลูกข้าวโพด ปลูกกะหล่ำปลูกพืชผักสวนครัวทุกอย่างแล้วก็ หลักๆก็คือยาสูบกับใบยาสูบแบบนี้ด้านหน้าเฮาพี่น้อง ยาสูบนี่คือสวนใบยาสูบเขาเจ้าพากันเก็บเบิดแล้ว เก็บใบมันเหลือแต่หนอมัน หนอแล้วก็เมล็ดมันอีกจะหน่อยเขาเจ้าก็ พากันเอาเมล็ดมันไปตากแห้งเพื่อที่จะไปปลูกในปีหน้าต่อครับ เป็นการสืบพันธุ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆงามงามใบยาสูบ สวนนี่ประมาณสองไร่อะสองไร่กว่าๆ เงินแสนแหละครับพี่น้องเขาเจ้าพากันได้ รายได้ดีกว่าอาชีพอื่นๆเนาะ นี่กับผักสวนครัว ตั้งโอ โป โอ้ผักขึ้นชายพี่น้องตั้งโอ ออนซ่อนบ่พี่น้อง มันหลายโผดจนกินบ่เบิดเนี่ยขายก็ขายบ่บ่เบิดน่ะมันหลายโผดผู้ใดก็ปลูก เพราะคนปลูกหลายปุ๊บมันก็สิเหลือบัดนี้ เหลือก็จะทิ่มไว้แบบนี้ละ ตั้งโอนี่พี่น้องงามเลยงามขนาดเลย ระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำประปานี่ครับเจาะบ่อบาดาลหม่องนี้เลยเอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งไว้หม่องนี้ บ่มีไผลักดอกพี่น้องสมัยนี้ตะกี้ทิ่มไว้บ่ได้เลยเครื่องสูบน้ำนั่น หัวรถไถก็ทิ่มไว้บ่ได้ สิมีคนมาลักเอาไปเบิด เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วทางปุ่นเป็นแม่น้ำครับแต่บ่าวโจบ่ไปดอกพี่น้อง มันทางไปยากแห้งมันลงป่าลงหยังไปเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ก็พอ โดยรวมครับ อากาศเริ่มสิร้อนแล้ว ตอนนี้แปดโมงเกือบเกือบเกือบเก้าโมงแล้ว ดินครับพี่น้องดินทางภาคเหนือจะเป็นดินตะกอนออกสีชมพูชมพูนี่แค่หน่อย คล้ายๆดินตะกอนแม่น้ำโขงเลยพี่น้อง มันสิออกแดงๆแต่ทางดินทางอุบลบ้านบ่าวบ้านนั้น แฟนบ่าวโจเนาะมันก็สิเป็นสี สีขาวๆเป็นขี้ทรายเนี่ยดินทรายสวรรค์ซะ แต่ทางเหนือมันก็สิเป็นดิน ดินแท้เลยพี่น้องนี่ฮะเอามาเป็นดิน แบบนี้เลย พาพี่น้องมาเบิ่งใบยาสูบจักหน่อย ใบยาสูบที่เขาเจ้าบ่ทันเก็บ มันก็สิเป็นใบใหญ่ๆแบบนี้ล่ะ อันนี้คือต้นที่เขาเจ้าพานเก็บใบเอาเบิดล่ะ ถ้าเก็บใบเอาเบิดก็สิเหลือได้ต่อพอทิ่มไว้มันก็สิออก เมล็ดออกหน่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เก็บไว้ซื้อพันธุ์ต่อไปครับใบยาสูบ พี่น้องเห็นว่ามันงามบ่งามเลยใบยาสูบ อันนี้มันแก่เต็มทีแล้ว ต้องฟ้าวเก็บเก็บแล้วไปบ่มไว้บ่มไว้ก็เอาไปซอย ซอยซอยซอยเลย ด้านหน้าเป็นห้องน้ำก็เป็นลำห้วย ลำห้วยก็ยังมีน้ำอยู่ น้ำบ่หลายก็เรียกปล่อยงัวปล่อยควายมัดเลี้ยงแถวนี้ล่ะ เป็นน้ำน้อยๆไหลผ่านแล้วก็ไปบรรจบกับแม่น้ำยมทางพูนพี่น้อง น้ำก็ ใสอยู่ได้ไปเบิ่งจังหน่อยเนาะ พอแล้วก็คิดฮอดบ้านคิดถึงบ้านแหละพี่น้องตั้งเหนือเนาะ แคมน้ำแคมน้ำตาน้ำยมน้ำอย่างกระจางเด้อ มันจะมีเก้าอ้อเก้าแขมจ้ะเนี่ยพี่น้อง น้ำ แหล่งน้ำธรรมชาติเลย น้ำไหลมาจากป่าครับหน้าน้ำมานี่แถวนี้ก็มีโอกาสที่จะน้ำท่วมครับ น้ำก็ใสใส แต่บอกเลยว่า ช่วงหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยเขาเปิ่นปลากันเนี่ยอัน สวนยาสูบสวนข้าวโพดเปิ้นก็จะพ่นยาฆ่าหญ้าสารเคมีกัน มันก็สิหลายในจักหน่อยพี่น้องควาย พุ่นงัวเลี้ยงทั้งพุ่น โอ้อากาศเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง ฝุ่น พี เอ็ม ก็หลาย ตอนนี้ เก้าโมงแล้วมั้งพี่น้องเบื้องหน้าบ่าวโจนี่บ่ทันได้อาบน้ำอยู่มาตื่นได้เช้ามาถ่ายรีวิวพี่น้องเบิ่งก่อนเพราะว่า หลังเก้าโมงไปแล้ว มันบ่เป็นตาอยู่พี่น้องมันร้อนแห้ง อากาศมันร้อนฝุ่น พี เอ็ม หลาย หายใจก็ลำบากหายใจจนเป็นหวัดไปเลยตอนนี้ฝุ่นมันหลายนะ ว่าจะมันผูกนะ มาเบิ่งการเก็บใบยาสูบพี่น้อง ว่าเพิ่นเก็บกันจังได นี่คือเก็บเบิดแล้ว เหลือแต่ต้น เก็บเป็นใบเป็นใบแบบนี้แหละ
ให้กัน
กินกันย้ำแข่งควายเดี๋ยวเจ้าเปิดตะว้ากะ บัดใต้กินมันใต้ปะ
แม่มาลองมาสักคำกอเขาว่าไปโลหากินของคน
โอ้
ว่ามาแรงกูจุงไปหายายชมกับยายดิ
ไปเดี๋ยวนะของกินของยา
ไปเลย
<laughs> กินเถอะไม่ใช่ว่า
บอกเขาว่า
<laughs>
มัน
นี่ครับเก็บใบยาสูบ
สองคนออกมาพร้อมกันนั้น เก็บใบยาคือ
ถ่ายทอดวิถีชีวิต คนเมืองปงให้พี่น้องเบิ่ง เก็บเก็บแล้วก็มารวมกันแบบนี้เนาะ แล้วก็บ่มก็มันกี่คืนก็นี่
ผมสีคือ
สี่คืน
สี่คืนพุ่น
เออสี่คืนแล้วมาหัน ของขอขอซอยบ้านลุงหลองหัน
ปเลี้ยงแซมมันตั้งได้น่ะ
ผมเรื่องแชมป์กับปุ้นน่ะหางวะปุ้นน่ะ
เออ โอ้ปีนี้บอมันเอาได้หลายแสนนะปีนี้เนาะ
เออหลาย
เนี่ยหลาย
ใส่
เนี่ยยาก้อนล่ะ
เนี่ยยาก้อน เนี่ยนักก็ได้หลาย
พ่อก็ย่างละปีนี้ย่าน้อยเดียวปีหน้าจะเพิ่มอัตราให้มันแล้วก็ ตอนแรกว่าอีจะย่างก่อนหันหมูมันย่าได้ตังค์ให้ย่าให้หมดเดี๋ยวนี้
อ๋อสมมติว่ามันบ่ต่ำกว่าร้อยร้อยนึงก็
เนาะ
ได้หมื่นละเนาะ
ก็ได้อยู่นะ
สองหมื่น
มันดีกว่าย่าข้าวโพดเด้อเนาะ
แม่น
ได้หลายข้าวโพดเป็นหนู มันได้นักกว่าข้าวโพดกัน ไล่มัน ไล่มันตกอยู่
แม่นละนี่นะ
เกือบแสนอะไรนึงเนาะหลายหมื่นด้วยก็
ห้าประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่น
แม่นอยู่เนาะตู้แต่
มันมันจุกกำฝนตก
อืม
ถ้ายังลุงน้องยังคนแล้วก่อนฝนน่ะ
นี่สังเกตดูมันเป็นยางเนาะ
อืม
ยางมันจะติดเสื้อผ้าหมดเลยนี่
แม่น
ใบยาสูบมันยางหลาย
น้องอยู่ดี
ลูกเสียงล่าลูกแกหมุนมันวังนั่น
อยู่อุบลนะครับ
เออ
อยู่อุบลบ้านเมียปุ่น
เออ เราบุญจักบ่หน้าตะเกียเนาะ
เหมือนหล่ะบ่ได้มาบ้าน
เออ
มาก็บ่ได้มาแอวเนาะ
มันไม่ได้แอวเนาะ
มาแอวทางไหน
มากับ
กลับมาเมื่อเดี๋ยวนี้นะออนเกินไม่หมูจ้าลูกไผลูกไผแล้วมันเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
รุ่นรุ่นไม่นี่นะ
รุ่นไม่หมูจ้าเดี๋ยวนี้
เป็นตาผมมันบุญจักเลย
<laughs>
หัวก็บ่ฮู้มีลูกมีเต้าเดีย
ตึง บ่มีเตี้ยครับ
เออก็นั่นก็เฒ่ามาอย่างนี้จะได้
กันนั่นน่ะ
ลูกหลานเขียมเลยเดี๋ยวนี้พอพี่แว่นทั้งกะหัวก็เมาเนาะ ตอนนี้
แต่
จะได้นั่น
อยู่ได้ดีนี่
ผมสามสิบห้าสามหกล่ะ
สามหกล่ะ
สามหก
มาขี้พ้นค่ะ
ใช่ก็
ที่พ้นหนุ่ม
สิทธิผลน้อง ไอ้สองปีไปได้หู
อืม
รุ่นไอ้ท็อปนี่อะกะ
สาวแป๊ดอีกอ่ะ
อืม
นะ
เออรุ่นไอ้เจมส์มันนี่กะ
เออ
มันเอาเมียล่ะ
อ๋อ
เอาอีกนะ
<laughs>
เอาเข้าอีกอ่ะ
อยู่ตรงไหนฮั่นเรเดียน
ฮะ
มันอยู่ไหนฮั่น
กรุงเทพ
กรุงเทพปุ่น
ทำงานอีกเหรอ
ซองน้ำซอง
นี่ อีกเหรอ
เออ
วัดอีกให้นี่วัดนั่ง
บ้านเขาก็จะเนี่ยเนาะ
จะเนี่ยบ้านเขา
อยู่อยู่ปุ่นยากันยังล่ะ
ขายรถไถผงท้ายคลิปจะเนี่ย
อ๋อ
เลาะไปจะเนี่ย อันหมูเปิดขึ้นมาอยู่บ้านโอ้ผมมาเตี้ยทำน้อยหาตังค์ได้อยู่เนาะ
แม่น
มาอีน่ะ
มากับจะเนี่ยเนี่ยอยู่ปุ่นหาตังค์มันก็ม่วนอยู่
ง่ายเนาะ คิดเดียนก็ได้แล้ว
แต่
อันนี้ เอามาเขาตุก
ข้างหน้าเฮาครับเป็นหมู่บ้านครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวโจลงมาข้างที่ลุ่มลาบหมู่บ้านเนาะที่ราบลุ่มแม่น้ำวัดสันซะ หมู่บ้านที่อยู่ข้างบนครับขึ้นเนินไปประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ก็เป็นหมู่บ้านเรียงรายอยู่ข้างถนน นี่แหละครับบ่าวโจมาเบิ่งวิถีชีวิต ก็ยังมีหลายรูปแบบอยู่พี่น้อง เดี๋ยว ช่วงหน้าฝนบ่าวโจสิกลับมาอีกรอบหนึ่ง โอ้บรรยากาศแต่ว่าฝุ่น พี เอ็ม มันหลายมันร้อน เก้าโมงกว่าละบ่าวโจอยากสิกลับบ้านแล้วพี่น้อง ทรมานถ่ายคลิปขับรถมันร้อน มาเบิ่งทางทุ่งนากันจักหน่อยครับพี่น้องทุ่งนา หน้าฝนก็สิเขียวสีเหลืองเต็มท้องนาเลย หน้าประมาณเดือน สิ้นเดือน พฤษภาพฤศจิกายนขอโทษครับ <laughs> สิ้นเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ท่านว่า หน้าเข้าก็จะเป็นสีทองเหลืองอลามเต็มท้องนาเลยนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งทุ่งนาทางเหนือกับทุ่งนากว้างใหญ่ กว้างแล้วก็อยู่ตีนภูเขา ต้นไม้ก็สิบ่มีเลยแทบบ่มีเลยครับ บ่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอันทงอันต้นไม้กลางทุ่งนา เพราะว่าทางเหนือเขาเจ้าก็สิ บ่นิยมปลูกต้นไม้กลางทุ่งนาเนาะ สมัยก่อนอาจสิมีหลายแล้วก็พากันตัดไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเบิด ทางภาคเหนือทางอุบล บ้านแฟนบ่าวโจกะ ยังมีต้นไม้หลายอยู่ บ่าวโจไปอีสานเทื่อแรกบ่าวโจยังแบบอึ้งเลยโอ้โห ทำไมทุ่งนาแถวภาคอีสานเนาะ ทำไมมีแต่ต้นไม้จังเลยเพราะว่าเราอยู่ บ้านอยู่จังหวัดพะเยาเนี่ยมันก็บ่เห็นมี ต้นไม้แบบนี้เห็นโล่งๆมีก็มีเถียงมีก็มีหน่อยเดียว นี่แหละครับคือการเดินทาง ทุกการเดินทาง มันสามารถให้เราเรียนรู้อย่างหลายๆอย่างครับ บ่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตธรรมชาติความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมภูมิประเทศสภาพอากาศ ระหว่างทางเนี่ยเป้าหมายบ่สำคัญเลยครับว่าอยู่จุดไหนแต่ ระหว่างทาง คือการเรียนรู้ระหว่างทางนี่แหละคือ รายละเอียดที่เราสามารถจดจำเป็นความประทับใจได้ครับพี่น้อง ทางพุ่นไปเรื่อยๆก็เข้าไปในป่าครับ ป่าเป็นอุทยานแห่งชาติดอยภูนางเนาะ เขตกันระหว่างอำเภอปงและก็ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ทางกลางทุ่งนาเขาเจ้าก็มีการเจาะบ่อบาดาลอยู่ แต่นี่หน้าหน้ามันก็สีหลายครับหน้าหน้ามันก็ไหลลงมาอยู่ที่นี่เบิดมองที่เป็นห้อง ทางไปทงหน้าไปตีนผู้เป็นทางคอนกรีตเบิดแล้ว บ่มีแล้วครับทางลูกรังสมัยนี้ จอมปลวกโพนก็ยังมีมีอยู่แต่บ่หลาย ตั้งตั้งเหนือเฮาว่าจุ่มปลวกเนาะ ทางอีสานเฮาเอิ้นว่าโพน แต่หาบ่ค่อยเห็นแล้วครับ หน้าบาวโจก็มีอยู่โพนหนึ่งใหญ่กว่านี้ แต่ว่าบาวโจเอารถไถไปดันเอาเบิดล่ะเหลือแต่ทุ่งนาเป็นแปลนแบบนี้แหละครับ แถวแถวนี้เขาเจ้าก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายปล่อยกินตามทงตามเนี่ยให้เวลามันขี้ก็จะเฮ็ดเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยธรรมชาติ บางคนก็บ่ใส่ปุ๋ยเลยปุ๋ยธรรมชาติเลยครับพี่น้อง ทางเหนือก็มาสิปลูกไผ่ลวกเนาะนี่คือไผ่ลวกไผ่หัวเก้าหัวนั่นเอง ภาษาในห้องเก้าหัวเนาะ แล้วก็ต้นซัก ทางเหนือก็จะปลูกหลายครับปลูกตามหิมตาง ตางห้วยตางห้องเนี่ยแถมตางเนี่ยก็มีเจ้าของนะครับเพิ่นปลูกไว้เนาะ พอได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง ที่ก็ปล่อยที่มันขวางบ่ได้ปลูกเก้าซักเก้านั่นเก้านี่ แต่นี่เป็นหญ้า ไปไหน เออ เด็กหน่อยอันรุ่นน้องครับอยู่อีหมู่บ้าน เพิ่นไปเลี้ยงงัว ขับรถออกจากหมู่บ้านมาครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง สะพานแม่น้ำยมครับ สะพานนี่ก็เป็นวิวงามมีความสวยงามอีกจุดหนึ่ง เป็นพื้นที่เกษตรกรรมของพี่น้องครับ ไปได้ ไปตังใดเนี่ยไปไหนไปไหน ไปไสสินะครับทางอีสานเนาะ พี่น้องสังเกตทางไปให้ไป ไปหน้าบอกทางบ้านบ่าวโจเป็นทางคอนกรีตเบิดล่ะ โอ้ยมันสิมาไล่นี่ มาอะไร ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำครับพี่น้องแถวนี้ ช่วงหน้าน้ำมานี่น้ำหลายๆแถวนี้น้ำท่วมเบิดล้นออกมาถนนบางปีก็ล้นถนนเลย บางปีก็บ่ล้นแล้วแต่ สองข้างทาง ก็มีต้นโคนแต่ก่อนมีแต่ต้นขี้เหล็กครับแถวนี้ ต้นขี้เหล็กเยอะเลย บริเวณนี้ครับ สะพานข้ามแม่น้ำยมครับ แม่น้ำสายหลักของ ทางภาคเหนือคือแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยม ปิงวังยมน่าน ปิงวังปิงวังยมน่านสีแม่น้ำครับ แม่น้ำ ยมต้นกำเนิดอยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยานี่แหละครับ น้ำใจไหลมาตั้งดอยพี่น้องพี่น้องเนาะ น้ำใจไหลมาทางภูเขา ไหลๆมารวมกันตรงนี้ มันเป็นจุดกำเนิดแม่น้ำยม โอ้น้ำยมคือบ่ใสเนาะมันขุ่นๆพี่น้อง น้ำบ่มีบกบ่มีแห้งไหลตลอดทั้งปีครับ ผู้ใดเหตุการณ์เกษตรกระสูบน้ำนี่ล่ะ แต่ว่าแม่น้ำมันเริ่มเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆเด้พี่น้อง แต่ก่อนนี่มันในน้ำมันบ่ได้บ่ได้หน่อยปานนี้เดี๋ยวมันจะใหญ่กว่านี้ ว่าทีนี้น้ำมันมาน้ำมันท่วมทุกปีเนี่ยมันกัดเซาะตะลิงเบิด กัดเซาะตะลิงตะลิงทำให้ตะลิงเปลี่ยนแปลงเบิด แต่ก่อนน้ำมาฮอดพี่ มองนี่ก็ยังบ่ ก็ยังเป็นแม่น้ำอยู่เด้แต่ก่อนนั่น แต่ด้วยความที่น้ำมันซัดเอาดินตะกอนมามาถมถมถมกัน เฮ็ดให้แม่น้ำเปลี่ยนทิศทางไปทันทีเลย จากท้องน้ำก็สิเป็นหญ้าแบบนี้ แล้วชาวบ้านก็เริ่มไถไถไถลงมาเพื่อที่จะปลูกข้าวโพดหรือพืชปลูกพืชผลทางการเกษตรไปเรื่อยๆครับ ปลาหลาย ผู้ใดขยันหาปลาแต่น้ำมันสิขุ่นนิดนึงเพราะว่า มันมีการขุดหล่ออยู่ทั้งผุ่นพี่น้อง เฮ็ดแนวกั้นตะลิ่งอ่ะนะมันก็ให้ไถน้ำมันขุ่นปกติน้ำมันสิใสน้ำใสแบบ สามารถกินได้พุ่นล่ะครับแต่นี่น้ำมันขุ่น พื้นที่โล่งๆครับเป็นพื้นที่ทางการเกษตรสำหรับปลูกยาสูบ ปลูกข้าวโพด นี่ประมาณพฤษภาเขาเจ้าก็จะเริ่มใส่ข้าวโพดแล้ว เพราะว่าถ้าบ่ใส่พฤษภานี่น้ำมันสิท่วมหน้าน้ำประมาณสิงหากันยานี่ น้ำมันมาแถวนี้ท่วมเบิด บ่สามารถที่เก็บผลผลิตทางการเกษตรได้ พี่น้องก็จะเห็นข่าวเนาะอำเภอปงปีที่แล้ว น้ำมันท่วม นี่เขาเจ้าก็เอา ก้อนหินมากั้น แล้วก็มาบุกเบิกทางลง เพื่อที่จะเล่นน้ำสงกรานต์ครับอีกจะหน่อยสงกรานต์คนเต็มๆเล่นน้ำแถวนี้ ทั้งเด็กหน่อยทั้งผู้ใหญ่ หลายท่านหลายคน คือที่ผมว่าแล้วครับพี่น้องทิศทางแม่น้ำเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทางพูนพี่น้องเห็นบ่อบ่ทั้งนั้นอ่ะมันสิเป็น บ่อน้ำน้ำสางเก่าสมัยตะกี้ตอนนี้ บ่มีแล้วครับ ถมหมดละ ทางพูนก็ไปเรื่อยๆเลยเป็นว่างป่าป่าหลาย นี่นี่เขาเจ้าบ่หากันว่าน้ำมันขุ่นไงพี่น้อง เป็นภูเขาภูเขาฟังนกคำไต่ครับภูเขาครั้งนี้ไปข้ามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นอำเภอปัว น่าจะอำเภอปัวบ่จังหวัดจังหวัดน่านครับพี่น้อง โดยความที่จังหวัดพะเยามันเป็นแอ่งเขาเป็นวงกลมพี่น้องเนี่ย นี่คือภูเขาล้อมรอบหมดเลยผมจะให้พี่น้องเบิ่ง ภูเขาล้อมรอบเป็นแอ่งกระทะ ล้อมรอบหมดเลยภูเขา ช่วงหน้าแล้ง บางคนก็มักไปเผาป่าเผาหยังเพื่อที่จะหาพวกหวานหานู่นหานี่หาผักหาใหม่ เผาเฮ็ดให้เป็นฝุ่น พี เอ็ม โดยตามธรรมชาติแล้วฝุ่น พี เอ็ม มันก็มีแบบขึ้นมาอยู่แล้ว มลพิษจากรถแน่จากการเผาบ้านนั่นบ้านนี่ เผาป่าเองครับครับ เผาป่าก็เฮ็ดให้มันเป็นมลพิษอากาศบ่สามารถถ่ายเทไปทางไหนมันก็อยู่เองแบบนี้ตัวถ้าฝนบ่ตกจะในอากาศก็สิเป็นแบบนี้ครึมๆมั่วๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือครับพี่น้องชาวบ้านให้มีจิตสำนึกถ้าเบิ่งคลิปบ่าวโจเลยอย่าเผาป่าอย่าเผาหยัง ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติมัน ป่าตอนนี้เขาเจ้าปิดป่าเลยเด้อพี่น้องปกติชาวบ้านหน้าเนี่ยชาวบ้านที่ขึ้นไปหาผักหวานตามป่า แต่ด้วยความที่กรมอุทยานเนาะ ขอความร่วมมือปิดป่าเลยบ่ให้ไผเข้าไปในป่าเพราะว่าเข้าไปนี่ ไปเก็บผักหวานบ่ว่าครับเข้าไปไปเผานั่นเผานี่เขา มันกะ มันบ่ได้มี เขาเอิ้นว่ามีคนส่วนน้อยบ่จักคนที่เข้าไปแล้วไปบ่มีจิตสำนึกไปเผาป่าเพิ่น มันก็เฮ็ดให้เป็นมลพิษพอเฮ็ดแล้ว มีคนเห็นแก่ตัวแค่คนสองคนมันเฮ็ดให้คนทั้งร้อยทั้งพันทั้งหมื่นทั้งแสนล้านคนนี่ มีผลกระทบให้พี่น้องชาวบ้านมีผลกระทบ ก็บ่ฮู้ว่าพวกนี้เป็นหยังคือบ่มีจิตสำนึก ถ้าเขาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอความร่วมมือในพี่น้อง อย่าไปเผาป่าเผาเมือง สำหรับคลิปนี้บ่าวโจน่ะ สิปิด คลิป กับบรรยากาศข้างหลังบ่าวโจกับแม่น้ำยมจังหวัดพะเยาอำเภอปง บ่าวโจมาแบบ บ่ได้ตั้งโตแต่ว่าก็ยังดีว่าถือกล่องมานำ มารีวิวพี่น้องเบิงมางานขาวดำป่าครับเอื้อยใหญ่ของแม่ ก็ซ้ำเป็นแม่แล้วล่ะครับซ้ำแม่ของวงตระกูล เป็นที่เคารพนับถือของลูกหลานหลานเหลนเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้องทั้งเหนือพี่น้องทั้งอีสานเนาะพี่น้องทั้งอีสานได้เบิ่งคลิปนี้แล้วได้พอคลิปนี้แล้ว ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หลายๆอย่าฝ่าทิมฝ่าปะ บ่าวโจเดอร์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ